สวัสดีค่ะ ทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอเป็นยังไงกันบ้างคะสบายดีกันไหมวันนี้เราก็จะมาพูดถึง Super Chat ที่เราได้ค้างทุกคนไว้นะคะอ่า Super Chat มีประโยชน์ยังไง เดี๋ยวเรามารับชมกันเลย ก่อนจะเข้าไปรับฟังยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โรสด้วยเนาะ มาถึง Super Chat นะคะ มันมีประโยชน์กับเรายังไงนะอาจจะมีผลประโยชน์กับเราแบบระยะสั้นหรือระยะยาว เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Super Chat เนี่ยใครได้มั่งนะคะ ถ้าทุกคนได้ยินเสียงของเล่นนะรถขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ลูกรถเขาจะเดินอยู่ข้างๆนะคะทำคลิปไปด้วยเลี้ยงลูกไปด้วยเนาะ ตัวนี้นะคะ Super Chat เนี่ยมันมีผลประโยชน์กับเราแน่นอน คนที่จะได้รับ Super Chat คือคนที่ผ่านการสร้างรายได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ YouTube ได้ทำการตรวจสอบช่องของคุณว่าช่องของคุณได้ผ่านการสร้างรายได้ YouTube จะโยน Super Chat ให้คุณ หนึ่ง อาทิตย์หรือ สอง อาทิตย์ไปทำการตั้งค่าที่หลังบ้านนะทุกคนอ่า Super Chat เนี่ยมันอาจจะช่วยคุณได้ถ้าคุณใช้มันเป็นนะทำไมถึงพูดแบบนั้น หลายๆคนได้ Super Chat มาไม่รู้ว่าตัวเองได้ Super Chat มาเพื่ออะไรฉันไม่รู้อ่าแต่ถ้าบางคนนะได้ไปบ้านเพื่อนแล้วได้ไปเห็น Super Chat จะรู้ว่า Super Chat มันให้คุณ กับคุณจริงๆนะคะ แล้วตรงนี้ Super Chat เนี่ย มันสามารถ ใช้ได้ในทางไลฟ์สด แล้วก็ใช้ได้ในทาง Premiere Live นะคะที่ทุกคนทำการตั้งค่าคลิปวิดีโอแล้ว run มันลงมานะคะ อันนี้แหละก็คือว่า Super Chat มันจะอยู่ตรงนั้น แล้วถามว่า ทุกคน สามารถที่จะ โยนเงินไปให้เพื่อนบริจาคเงินหรือ donation ไปให้เพื่อนได้ไหมได้นะคะ ถึงคนที่ไม่ได้ทำช่องนะ เป็น เอฟ ซี ก็สามารถที่จะบริจาคเงินให้เพื่อนได้ใน Super Chat ในการไลฟ์สด ในการไลฟ์ Premiere ช่องในการตั้งค่าตรงนั้นนั่นเองนะคะอ่ะ ทำยังไงนะคะ ทำ ด้วย มือถือนะคะ คุณต้องเป็นลูกค้ากับ Google นะอ่ะพอเป็นสมาชิกของ Google Pay นะคะอ่าเราก็ทำการ set up ในเครื่อง คนที่จะจ่ายให้เราได้คือคนที่อยู่ทางโซนยุโรปที่ YouTube ได้ตั้งไว้ว่าอ่า ประเทศนี้สามารถที่จะ ให้เงิน Super Chat ได้ แต่ทางที่ประเทศไทยหรือตุนิเซียจะไม่มี Super Chat นะคะ ตรงนั้นเขาก็ไม่สามารถที่จะโยนเงินให้เราได้เนาะเขาสามารถที่จะเป็น สมาชิก ของเราได้นะอ่าสมาชิกตัวนี้เขาก็ต้องสมัครเข้าไปเป็นสมาชิกให้กับเรานะคะอ่าเราก็จะมีตั้งระดับของลูกค้าไว้ว่าเสียเป็นรายเดือนอย่างนั้นอย่างนี้นะคะอ่าเขาก็สามารถช่วยเราได้อีกทางนะคะอ่าตัวเนี้ย Super Chat นะคะมันจะดีสำหรับคนที่ผ่านการสร้างรายได้ฟังให้ดีนะอ่าผ่านการสร้างรายได้นะต้องการที่จะได้ PIN ไวนะอ่า ถ้าเราต้องการที่จะได้ PIN ไวนะคะทุกคน เราขึ้นไลฟ์นะเดี๋ยวเพื่อนที่เขารู้ว่าเอ้ยเขามี Super Chat นะ ฉันจะอ่า donation ให้คุณพอเขา donation ให้เรามากกว่าสิบเหรียญหรือสิบเหรียญนะคะในการเก็บ PIN ของเรานั่นเองคือสิบเหรียญนะอะพอเราได้ครบสิบเหรียญหรือมากกว่าสิบเหรียญนะทุกคน เราจะได้ PIN ไวนะอ่ะเราจะได้ PIN ไวเราให้เราสังเกตว่าทำไมเราถึงได้ PIN ไวนะอ่ะถ้าเราไลฟ์สดนะแล้วก็มี Super Chat ให้เพื่อนกด donation ให้เราเพื่อนก็โยนให้เลยนะคะเป็นกำลังใจให้เราเพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้ PIN ไวผ่านการสร้างรายได้แบบเต็มตัวตัวนี้เนาะอ่ะ ยอดของการ ตัดของ YouTube นะคะตัดวิกของ YouTube ก็คือตัดยอดวิกของ YouTube เนาะคือวันที่ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะคะเพราะว่าเวลาแต่ละประเทศมันจะไม่เหมือนกันเนาะอ่ะถ้าคุณทำได้ก่อน แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ของทุกเดือนนะคะอ่ะ คุณจะได้ PIN ไวคุณจะได้ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะคุณ จะมีจดหมาย PIN มาถึงบ้านคุณแล้วนะคะแต่ถ้าทางประเทศไทยนะคะทางประเทศไทยจะไม่ได้นะคะ Super Chat คุณก็ต้อง ลงคลิปต่อไปนะแต่ทางโซนยุโรปเขามีลูกเล่นแบบนี้นะคะในการ เหวี่ยง Super Chat ให้กันเนาะ หรือ Super Thanks นะคะ Super Thanks นี้เขาก็จะสุ่มให้เป็นบางบ้านเท่านั้นเขาก็ทำการทดสอบอยู่ว่าในการใช้ Super Thanks แล้ว มันมันได้ผลจริงไหมมันมีแบบว่ามีคนมาดูคลิปแล้วมีคนเหวี่ยง Super Thanks ให้ไหมอย่างนี้นะคะเขาก็กำลังดูอยู่เนาะ แต่ยังไม่เปิดให้ใช้บริการทุกช่องนะคะจะให้แค่เป็นบางช่องเท่านั้นในการทดสอบของ Super Thanks ตัวนี้นะ Super Chat Super Thanks แล้วก็ สมัครสมาชิกนะคะที่โรสพูดถึงเนี้ยอ่า ค่ะลูกก็อยู่ข้างๆนะคะอ่าตัวนี้รถก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆน้องๆทุกคนที่กำลังทำช่อง YouTube อยู่แล้วกำลังจะผ่านการสร้างรายได้เนาะหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โรสด้วยเนาะทุกคนบ๊ายบายนะคะ